อ่ะส่วนภาพรวมตลาดแรงงานนะครับพบว่ามีคนไทยว่างงาน แปดแสนเจ็ดหมื่น คน
โอ้ย
เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับอันนี้เพิ่มขึ้นสูงสุดนะคุณผู้ชมคือการว่ามันเพิ่มขึ้นอีกนะ
ครับ
ครับ
คือมันไม่ได้มีท่าทีหรือมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นนะอันนี้คือเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นสูงสุดตั้งแต่มีการระบาดโควิด
อืม
สิบเก้า และสูงที่สุดนับจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี ห้าสอง
โอ้โฮ
อืม
แล้วทุกวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยรัฐมนตรีคลัง
ครับ
คือยังไงสุพัฒนพงษ์ที่จะมาแบบมาให้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของมามาร่วมงานเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจเป็นไงอ่ะ
ครับ
อืม
กระทรวงพาณิชย์จุรินทร์น่ะ
อืม
อืม
ยังไงอ่ะ
อืม
ประยุทธ์อ่ะที่ดูที่ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยยังไงอ่ะ
นายกอะ เออ
ครับ
หนี้นอกระบบ แปดหมื่นห้าพันล้านคนตกงานเพิ่มขึ้นสูงสุดตั้งแต่มีโควิด
อืม
สิบเก้า และสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี
อืม
ห้าสอง คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
แล้วก็ยังเชิดหน้าชูตาได้ว่า พวกกูเก่ง
อื้อฮือ
ลอยหน้าลอยตาแบบว่าไม่รู้สึกรู้สายเหี้ยอะไรเลย
ครับ
ใช่
แล้วไอ้พวกกองเชียร์พวกมึงก็ยังมึงก็ยังเชียร์อยู่เนาะ
เออ
โดยตลาดแรงงานได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการล็อกดาวน์หยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดนะครับซึ่งก็พวกมึงก็เลิกเลิกอ้างกันได้แล้วนะครับว่าก็มันแย่เพราะโควิดประเทศอื่นเขาแย่เพราะโควิดเหมือนกันแต่
ใช่
ครับ
ทำไมเขายังบริหารจัดการได้ดีกว่ามึงหลายเท่า
อืม
อืม
ครับ
โดยมีแนวโน้มนะครับว่าปัญหาการว่างงานจะยาวนานขึ้นเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้อย่างจำกัดผู้ประกอบการที่เคยชะลอการเลิกจ้างบางส่วนไม่สามารถรับภาระต่อได้จึงจำเป็นต้องเลิกจ้างขณะที่เด็กจบใหม่ยังไม่มีตำแหน่งรองรับเนื่องจากผู้ประกอบการยังได้รับผลกระทบและรอดูสถานการณ์จึงชะลอการขยายตำแหน่งงานแต่แนวโน้มในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้การว่างงานน่าจะลดลง
อืม
เนื่องจากมีการเปิดประเทศแล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาเดินหน้าต่อไปได้ได้หากไม่มีการระบาดเพิ่มขึ้นแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเปิดประเทศแล้ว
อืม
ครับอืม
เนี่ยนะครับแล้วก็ให้คนมาท่องเที่ยวได้ตัวเลขมันก็ไม่มีทางที่จะกลับมาดีได้เหมือนเดิม
อืม ครับ
ครับ
แน่นอนแล้วก็ผู้ว่าแบงค์ชาติก็ออกมาบอกแล้ว
อืม
ว่าในภาคการบริการการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวเป็นแบบก่อนโควิดเนี่ย
อืม
อืม
ยากฮะ
ครับ
ยมันยากอยู่แล้วครับ
ยากฮะยากแล้วเขาบอกอะไรนะเศรษฐกิจจะกลับมาเป็นปกติ
ครับ
เหมือนก่อนช่วงโควิดเนี่ย
อืม
อืม
ก็น่าจะต้องปีเจ็ดสิบนะฮะ
ใช่
ดูความชิบหายสิครับ
ครับ
เสือตัวที่ห้าคืออย่าเรียกว่าเมี้ยวได้แล้วอะฮะ
โอ้โฮ อืม ครับ
คือคืออันเนี้ยคือเท่าที่เห็นตัวเลขแบบนี้ผมว่าเห็บจริงๆแล้ว
เมี้ยว เมี้ยวไม่ได้แล้วครับ
เมี้ยวไม่ได้
เมี้ยวไม่ได้
ครับผม
แล้วเมี้ยวยังไม่มีแรงเลย
ครับ
จะเป็นแมวตัวที่
จริงๆเออ
ห้าก็ไม่ได้ครับ ต้องเห็บแล้วครับ
ครับ
เออ
ต้องถึงเห็บแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ
แต่ก็ยังมีคนเชียร์
อืม
แต่ก็ยังมีคนเชียร์ครับ
ครับ
ยังมีคนบอกว่าดี
ครับ
เออ
แล้วประเด็นคืออะไร คือย้อนกลับมาพูดเรื่องโควิดที่คุณจรพูดอะน่าสนใจมาก
อืม
เนื่องจากว่า การเอาโควิดมาเป็นข้ออ้างเนี่ย มันเหมือนมนุษย์คนหนึ่งกำลังอ้างว่าชิบหายแล้วแม่งโควิดเข้าแค่ไทย
อืม ครับ
อืม
มึงบ้าหรือเปล่า
อืม
ใช่มันมัน มันมันเหี้ยมึงอ้างไม่ได้ไง
ไม่แล้วโควิดมันก็เข้าทั้งโลกและทีนี้สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าคนที่เชียร์
อืม ครับ ครับ
อืม
หรือสลิ่มเนี่ยโดยหลักแล้วเขาก็จะมีการพูดประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีข้อดีมากมายเลยนะ
อา
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นการดีเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องนี้แล้วก็มีข้อนี้ข้อนั้นนั่นนู่นนี่อะไร
โอ้ยินดี ครับ
อืม
ต่างๆนานาจารีตประเพณีนู่นก็ว่ากันไป
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้อีกฝั่งหนึ่งในขณะที่สลิ่มบอกว่าประเทศไทยมันดีมาก
อืม
อืม
ครับ
นะดีเหี้ยๆ
อืม
อืม
โคตรดีเลยนะ
อืม
และคนที่เป็นประชาธิปไตยบอกว่าเฮ้ยการจัดการบริหารนี่มันห่วยแตกมากเลย
อืม
มันต้องดีกว่านี้
ครับ
สลิ่มกลับมาทันทีแล้วบอกว่าก็เราเป็นประเทศไทยอ่ะ
อืม
อืม
ได้แค่ประมาณนี้ก็พอแล้ว
เออ
อา โอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังดีอยู่เลย
ครับ
ใช่
เมื่อกี้ยังดียังเก่งยังงดงามอยู่เลย
อืม
อืม
ครับ
แต่ถ้ามีใครมากระตุ้นว่าแค่นี้ยังไม่ดีพอต้องดีกว่านี้มึงพูดทันทีว่าประมาณนี้ก็ดีแล้ว
อืม อืม
ใช่หรือหรือไอ้คำนี้ที่ผมได้ยินมา
ครับ
คือ
บ่อยๆนะดีแค่ไหนแล้ว
ดีแค่ไหนแล้ว
อาได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
ที่ ใช่ได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วซึ่งแบบ
เออ
อืม
what the fuck
ใช่ไง
อืม
คือพวกมึงอ่ะไม่รู้เหรอว่าจริงๆอ่ะคุณภาพชีวิตพวกมึงอ่ะดีได้มากกว่านี้นี่
ใช่
ใช่ครับ
เออ
มึงโง่หรืออะไรมึงไม่เคยออกไปนอกกะลามึงต้องเคยไป
อืม
เออ
ใช่
แล้วที่เราเห็นประเทศอื่นเขาเจริญก้าวหน้าอะไรก็ตามเขาสามารถทำได้
อืม
เออ
ครับ
แต่คือเนี่ยก็เพราะเราอยู่กับไอ้พวกทหารโง่ๆที่มันบริหารจัดการไม่เป็นแล้วก็คือแบบว่าเนี่ยคือประโยชน์ของประชาชนเป็นประโยชน์สูงสุดที่มันคำนึงถึงจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย
ครับ อืม ครับ
ใช่
คือเราก็ไม่อยากจะเชื่อด้วยว่ามันคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดเพื่อประชาชนเพราะ
อืม
เออ
ครับ
ว่าแปดปีที่ผ่านมากูไม่ได้รู้สึกว่าประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
เออ
มีแต่แย่ลงด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
คือแบบว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมึงเรียนรู้บ้างว่าจริงๆคุณภาพชีวิตมึงดีกว่านี้ได้
อืม
ใช่
ใช่
แต่คือมึงเอาแค่นี้เหรอ
อืม
หมอดีแค่ไหนแล้วที่ประเทศไทยมีนั่นมีนี่มี
อืม
อืม
คือแบบไอ้เหี้ยประเทศอื่นเขาเขาจะไปตั้งอาณานิคมกัน
ใช่
บนนอกโลกแล้ว
ครับ
ไม่แล้วที่ผมสงสัยก็คือว่าหลังจากพูดประโยคนี้ออกมาประโยคที่ครูทอมกับคุณจรพูดว่าได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
อืม
หลังจากพูดจบประโยคนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยทำความเข้าใจไม่ได้เหรอว่าเนี่ยแปลว่าไม่ดี
อืม
ครับ
เข้าใจไหมประโยคที่ว่าได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วอ่ะ
เออ
อืม
มันแปลว่าไม่ดีนะ
อืม
นี่ไง
ไม่ดีอ่ะจนมึงต้องกล่อมใจตัวเอง
อืม
ว่าได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
อืม
ผมผมยกตัวอย่างเป็นกีฬาก็ได้
ครับ
สมมุติว่ามีทีมบาสสักทีมหนึ่งอ่ะ
อา
ผู้เล่นตัวหลักเจ็บทั้งทีม
อืม
และเป็นตัวสำรองทั้งหมด
อืม
ครับ
และคนเชียร์ก็พูดว่าตัวหลักเจ็บหมดเพราะฉะนั้นตัวสำรองเล่นเนี่ยได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
อืม
อืม
แต่นั่นแปลว่าความเป็นจริงเอาวัดกันที่ผลงานน่ะ
ครับ
ก็คือไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ก็คือยังไม่ดี
ใช่ไงอืม
อืม
มันก็แค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันไม่ใช่ประโยคที่เราสามารถจะอ้างได้ว่ามันแปลว่าดีอะฮะ
อืม
อืม
ครับ
Daily Topics กับจอห์นวินยู